ถนนรถก็มากขึ้นทุกวัน ไปโรงเรียนไม่ค่อยทันแทบทั้งปี รักกับเธอก็ไกลลงทุกที เอาไงดี ชีวิตไม่อยากอยู่ไปวันวัน ให้น้ำแข็งขั้วโลกมันละลาย ลองออกไปหาอะไรที่ท้าทายกว่าที่เห็น โลกร้อนร้อนนี่กำลังเจ็บไข้ เราอาจช่วยได้ให้โลกเย็น อยากทำสิ่งดีๆ อยากจะมีสาระ ไม่ได้อยากชนะหัวใจใคร อยากให้วันเซ็งเซ็งเปลี่ยนเป็นวันสดใส มาลุยกันเถอะพวกเราไป แค่คิดดีทำดีไม่ให้ใครเดือดร้อน สร้างสรรค์ไว้ก่อนหมดคันไฟ
สวัสดีค่ะ มดคันไฟวันนี้นะคะ เรามาอยู่ในบรรยากาศย้อนรำลึกถึงความทรงจำในอดีต ในงาน Handy Indy ปี 5 ถวิลหาอดีต ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
อยากจะเจอคนที่ลืมสัญญา ก่อนว่าเคย
บรรยากาศสนุกสนุกที่เต็มไปด้วยสีสันวันเก่าๆ อย่างงานในวันนี้นะคะ เป็นผลงานความตั้งใจของเพื่อนมดกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่อยากจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับเมืองเชียงราย เราไปรู้จักกับเพื่อนมดกลุ่มนี้กันค่ะ
สักคำที่ยังไม่ยอมทักทายดวงใจ
ชื่อบีค่ะ แล้วก็เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เป็นคนเชียงรายโดยกำเนิดค่ะ คือว่าความถวิลหาอดีตเนี่ยมีชื่อภาษาอังกฤษคือ nostalgia ซึ่งมีรากศัพท์มาหมายความว่า อดีตอันเจ็บปวด คือรากศัพท์มันดูแรงเนอะ แต่ที่จริงแล้วที่เรียกว่าความเจ็บปวดก็คือ มันเป็นกลิ่นที่เราได้กลิ่นขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าวัยเด็กของเรามันผ่านมาร้อนหนาวยังไงอะค่ะ กลิ่นแป้ง กลิ่นโลชั่นจอห์นสันอะไรอย่างเงี้ย สมัยแต่ก่อน โคโดโมะ พอได้กลิ่นแล้วรู้สึกว่าโอเค ตอนนั้นเราถูกดูแลจากพ่อกับแม่อยู่อย่างเงี้ย
ชื่อณัฐวัฒน์ชูกาวครับ ชื่อเล่นชื่อปิ๊กครับ โอ้โหย้อนไป 15 ปี 10 ปีนี่ ตอนนั้นเราคงแบบมองไปข้างหน้า อย่างเงี้ยว่า เอ๊ะ อีก 15 ปี อีก 10 ปี เราจะเป็นยังไง เหมือนกับตอนนี้ที่เรามองกลับไปแทน มันก็คงแบบ มันก็คงเป็นเรื่องแปลกใจเหมือนกันที่เรามาอยู่ตรงนี้ได้คือพวกเราก็เหมือนวัยรุ่นธรรมดาทั่วไปแต่ว่า อยู่ที่ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขาจะทำอะไรให้สังคมได้มากเท่าไหร่
แนวคิดของการจัดงานครั้งนี้คือ เชื่อว่าทุกคนมีอารมณ์ถวิลหาอดีต อยากสัมผัสบรรยากาศเก่าๆกับคนที่เคยมีประสบการณ์ดีๆร่วมกันค่ะ แล้วคนรุ่นใหม่อย่างเพื่อนมดของเราคิดยังไงถึงอยากเก็บเรื่องราวเก่าก่อนมาไว้ในงานนี้ Handy Indy คืออะไร ความตั้งใจของเพื่อนมดจะสร้างความประทับใจให้กับคนที่มาร่วมงานครั้งนี้ได้มากน้อยแค่ไหน ร่วมถวิลหาอดีตและค้นหาความทรงจำดีๆ กลางเมืองเชียงรายได้ในช่วงมดคันมือค่ะ
ชีวิตไม่อยากอยู่ไปวันวันให้น้ำแข็งขั้วโลกมันละลาย ลองออกไปหาอะไรที่ท้าทายกว่าที่เห็น
บริเวณนี้นะคะเรียกว่าสวนตุงค่ะ ใช้เป็นลานทำกิจกรรมในเชียงรายนะคะ รวมถึงงาน Handy Indy ในครั้งนี้ด้วยค่ะ มีทีมงานอะไรยังไงกันบ้างคะ
จริงๆแล้วบีเป็นผู้ประสานงานหลัก และบีจะต้องคอยดูแลภาพรวมของงานว่าใครจะต้องทำอะไรบ้างแล้วงานจะออกมาในรูปแบบไหนแล้วเราติดต่อกับฝ่ายพี่ที่ทำฝ่ายเวทีหรือยังว่าฉากไม่ได้อย่างเงี้ย
ต้องฟังผ้ายังไม่ต้องซื้อมาก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจัดการเรื่องไม้ก่อนดีกว่า
แต่ตอนนี้จดไปแล้วใช่ไหมว่าจะเอาไม้อัดกี่แผ่น
ไม้หน้าสามเนื้ออ่อนนิ้วครึ่ง10อันไม้ไผ่3ต้น
บีอาจจะเหนื่อยน้อยกว่าน้องๆที่ออกแรงในการทำผังวางไฟส่วนมากเป็นเด็กจากม.แม่ฟ้าหลวงเชียงรายค่ะแล้วก็จะมีราชภัฏเชียงรายราชมงคลเข้ามาด้วยเพราะว่าเป็นเพื่อนๆกันแล้วก็ดึงกันมาค่ะแล้วมันไม่มีค่าจ้างมันเป็นงานอาสาสมัคร
ตรงช่องทางยาวนั่นนะถูกป่ะ
วางรอบๆก่อนดีกว่าตรงนี้ก่อนปึ๊บ
ก็วางเยอะมากเงี้ย
เออ
เราจัดงานเป็นครั้งที่เท่าไหร่ละคะ
ปีนี้เป็นปีที่ 5 ค่ะ จุดประสงค์ของงานแต่ละปีมันเหมือนกันหมดก็คือเน้นเรื่องการมีปฏิสัมพันธ์ของคนในเชียงรายจริงๆปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 เหมือนกันทุกปี
ค่ะ
คือแบบเน้นศิลปะงานทำมือแล้วก็ การแสดงออกของกลุ่มเด็กๆที่อยากจะทำบีบอยบ้างเต้นนั่นเต้นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เปิดหมวกตอนนั้นเมื่อ 5 ปีก่อนในเชียงรายของเหล่านี้มันเป็นของใหม่แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากส่งเสริมและทำให้เยาวชนมีพื้นที่แสดงออกค่ะ ครั้งที่ 4 เนี่ยรู้สึกว่างานทำมือมันเริ่มเกลอแล้วก็เลยคิดว่าจะทำธีมเกี่ยวกับซีเชียงซีโชว์หลายๆเชียงคือเชียงใหม่เชียงรายเชียงรุ้งเชียงตุงก็จะเป็นพวกหนังสั้นสารคดีแล้วก็โชว์ร้องเพลงอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสำหรับ